คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 28 ธันวาปี 67 3 คู่วันนี้มาจากเซเรียอาอิตาลีกันทั้งหมด คู่แรกเอ็มโปลีเปิดบ้านเจอเจนัวคิกออฟ 3 ทุ่มไมกันเปิดมาให้เอ็มโปลีเจ้าบ้านต่อปอป้าปัจจุบันเอ็มโปลีอยู่อันดับ 11 ของตารางแข่ง 17 ชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เก็บได้ 19 แต้มส่วนเจนัวอยู่อันดับ 13 แข่ง 17 ชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ไป 7 เก็บได้ 16 แต้ม Head to Head เกมล่าสุดเจอกันในบ้านเอ็มโปลีเสมอกันไป 0-0 ส่วนผลงานเกมล่าสุดของเอ็มโปลีบุกไปแพ้อตาลันตา 3-2 ส่วนเฝ้ารังล่าสุดแพ้โตริโน่ 1-0 ส่วนเจนัวเกมล่าสุดเฝ้ารังแพ้นาโปลีไป 1-2 ส่วนเกมเยือนบุกไปเสมอเอซีมิลานได้ 0-0 ตัวหลักของเอ็มโปลีขุมกำลังค่อนข้างเจ็บเยอะแต่วันนี้น่าจะนำทีมโดยเอสโปซิโตและโลเรนโซโคลอมโบส่วนเจนัวมีผู้เล่นบาดเจ็บในแต่ละตำแหน่งเพียง1คนเท่านั้นกลาง1หลัง1และหน้า1เชื่อว่าวันนี้จะนำทีมโดยอันเดรีย ปินามอนติและวิตินยาโป้งเดียวมองว่าถ้าดูจากขุมกำลังเจนัวมีขุมกำลังให้เลือกมากกว่าและถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมตอนนี้เจนัวเริ่มมีทีมที่ดีขึ้นเริ่มเป็นทีมที่แพ้ยากขึ้นถ้าไม่เจอกับทีมหัวตารางจริงๆก็น่าจะแพ้ยากซึ่งต่างจากเอ็มโปลีที่แพ้มา2เกมติดและผลงานยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่โป้งเดียวคำนวณว่าเจนัวจะบุกชนะเอ็มโปลี 2-1 นะทุกคนคู่ต่อมากายารีเปิดบ้านเจออินเตอร์มิลานคิกออฟเที่ยงคืนหมายการเปิดมาให้อินเตอร์เหนือกว่า 1.25 ปัจจุบันกายารีรั้งอันดับ 18 อยู่ในโซนสีแดงแข่งไป 17 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 9 เก็บได้ 14 แต้มส่วนอินเตอร์อยู่อันดับ 3 แข่งไป 16 ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้แค่ 1 เก็บได้ 37 แต้ม Head to Head เกมล่าสุดอินเตอร์เปิดบ้านเสมอกายารี 2-2 ส่วนเกมล่าสุดที่เล่นกันในบ้านกายารีก็เป็นอินเตอร์บุกชนะได้ 2-0 ผลงานเกมล่าสุดกายารีบุกแพ้เวเนเซีย 2-1 ส่วนเฝ้ารังล่าสุดแพ้อตาลันตา 1-0 ส่วนอินเตอร์มิลานเกมล่าสุดเฝ้ารังชนะโคโม 2-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกถล่มลาซิโอ 6-0 ตัวหลักของกายารีวันนี้มาเตียเฟรซี่และโรเบโตปิโคลีส่วนอินเตอร์มีมาคุสตูรามและลาตาโลมาติเนสโป้งเดียวมองว่าอินเตอร์ยังคงมีฟอร์มที่ดุดันร้อนแรงขุมกำลังมีตัวเลือกกองกลางกองหน้ามีให้สับเปลี่ยนหมุนเวียนแต่กายารีเองนั้นฟอร์ม4เกมหลังสุดแพ้รวดทุกเกมทุกรายการโป้งเดียวคำนวณว่าอินเตอร์จะบุกชนะ 3-1 นะทุกคนคู่ต่อมาลาซิโอเปิดบ้านเจออตาลันตาคิกออฟตี 2:45 ไม่การเปิดมาให้คู่นี้เสมอกันผลงานอตาลันตาอยู่อันดับ 4 ของตารางแข่งไป 17 ชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ไป 5 เก็บได้ 34 แต้มส่วนอตาลันตายังคงนำจ่าฝูงจากการเก็บได้ 40 แต้มแข่ง 17 ชนะ 13 เสมอ 1 แพ้ไป 3 Head to Head เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันอตาลันตาเปิดบ้านชนะลาซิโอ 3-1 ส่วนเกมล่าสุดที่ลาซิโอเปิดบ้านเจออตาลันตาเป็นเจ้าบ้านลาซิโอชนะ 3-2 ผลงานเกมล่าสุดลาซิโอบุกไปชนะเลเช่ได้ 2-1 ส่วนเฝ้ารังล่าสุดแพ้อินเตอร์ 6-0 ส่วนอตาลันตาเกมล่าสุดเฝ้ารังชนะเอ็มโปลี 3-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกเฉือนกายารี 1-0 ตัวหลักลาซิโอวันนี้วาเลนตินกัสเตยานอสมัตเตียซัตคันยี่พร้อมลงสนาม ส่วนทางด้านอตาลันตายังคงมีแคเตอร์ลาเลอร์และอเดมูล่าลูกแม่นเป็นตัวความหวังในเกมรุกโป้งเดียวมองว่าถ้าดูจากผลงานอตาลันตายังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องกว่าแต่ว่าลาซิโอการเล่นในบ้านของพวกเขาถ้าไม่นับเกมที่แล้วที่พลาดท่าแพ้อินเตอร์ไปถึง 6-0 ก็ยากนักที่จะพ่ายแพ้ในบ้านโป้งเดียวคำนวณว่าคู่นี้จะเสมอกัน 2-2 นะทุกคน และท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ MJM789 มีแอดนำหน้า